สวัสดีครับผมเคียร์คงเจ้าเด่น Free Fire
ใช่แล้วเราวันนี้เราก็มาอยู่กับเคลลี่เองนะคะ แล้วก็คุณอะไรคะ
ครูค่ะ
มึงแน่ใจแล้วว่าขู่
ครูคอควายสลอลิงสระอูอ่ะ
โอเคนะครับว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นโหมด 44 จากดักมันเองมาดูซิว่าเราสองคนเนี่ยจะรอดในโหมด 44 กันหรือเปล่าเนาะซึ่งก็ถามผมกับบอยเนี่ยเล่นเก่งแค่ไหนก็นะ ก็ดูจาก
ก็ master ครับ
rank เอา เออใช่ rank master ดูนั้น1ขีดอะ <laughs> มาทุกคนเจอห้องสักทีสรุปเราไม่ได้เล่นไอ้นั่นนะครับไม่ได้เล่น rank เพราะว่ากูกดหา rank ไม่เจอสักทีเลยปรากฏธรรมดาตอนที่หาห้องไม่เจอเนี่ยผมไม่ได้เชิญน้องมาเล่นด้วยเนาะซึ่งน้องเนี่ยเรามีทั้งหมด2คนน้องบอกพี่ผมคนตายเย็นโดนเจอคนดังด้วยไอ้บอยมันเชิญมาดิ
ฮัลโหลฮัลโหลเยเดอร์เจอกันจังวะเยเดอร์
มาธรรมดาจะโหดสักแค่ไหนกัน
ถ้าน้องดูคลิปนี้อยู่ก็รู้แล้วว่าปิดหูฟังนะเพราะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมันอันนี้นะครับ
บอยรอเขาด้วยเขาไม่ได้นานอ้าย ว้ายกูละ
ไอ้นี่
กูไม่ได้กดไปเดี๋ยวไอ้ไม่ได้กดไปดูฟังน้องกูได้มือน้อง
กี้ทำไม
อ้ายน้องอ้าย น้องมันเป็นเมามันเป็นอะไรเนี่ยเมากูเป็นอะไรเนี่ยอ้ายมึงยิงกูเหรอ
ช่วย
อ้ายกูน้องอีกแล้ว
ทีมชนะ
อ้า ย น้องมาช่วยเหลืออ้าวชนะเหรอ
ชนะดีโถทีมเราของจริง
โอ้โหกูไม่ได้กดปิดลำโพง
น้องเลยทำมันทีมเราของจริงนะคือเรามีน้องแบกอ่ะคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆแล้วตอนนี้
เออ ใช่ ขวามีไหม ไหนวะ
เป็นอะไร
มันยิงกันแล้วอุ้ยว้ายล็อกสองล็อกสองโอ้โห
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เอาคุณน้อง
ล็อกสี่ล็อกสี่ล็อกสี่แล้ว
เอา ไอ้ที่ตกกูตัวนึงตกกูตัวนึงตกกูตัวนึง
ล็อกสี่แล้วบอยล็อกสี่แล้ว
ไอ้ตกกู
อ้าว อ้าว เออซ้ำศพกูเน้นซ้ำศพกูไม่เน้นฆ่ากูเน้นซ้ำศพตรงไอ้บอกกูเห็นนะ
ไอ้ที่ไปการมันเอามันเอามันเอามัน
เออมึงอ้าว ตรงไอ้บอกมีปะวะ
ไม่กรีดดังมากทุกคนกด
อ้าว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 
มึ งทำต่อมึงกรีดทำไม
อ้า วเอาตายเหรออ๋อลืม ไม่ได้เล่นนานลืมเอาจบไปเหรอ
เอากูตายคนเดียวเลยอย่างงี้
ก็ใช่ไงโอ้โหกากมา แล้วเมื่อกี้ไม่บอกกูว่ามันตายแล้วกูว่ายิงซ้ำตั้งนาน
มันตายแล้วมึงอะทำอะไรมันล้มด้วยจริงอะเมื่อกี้แต่กูยังงงอยู่เลย
แล้วไม่บอกกูว่ากูไม่ได้เล่นนานกูจำไม่ได้อะเนี่ยที่ผมไม่อยากเล่นธรรมดาเพราะแบบมันเล่นง่ายเกินไปทุกคนก็ดูเอาแล้วกันเนาะกู น้องอีกแล้ว
ไม่มันง่ายเพราะน้องแบก
ถามว่าจริงไหมจริงกูไม่ได้ทำอะไรในสองคนนี้เนี่ยเรากับมึงเนี่ยเอ้ยกูกับมึงเนี่ยไม่ใช่เรากับมึงเอ๊ะเรากับมึง
เรากับมึงพูดเพราะอะไรแม่
เออ ก็ถูกแล้วนี่ว่ะ อ้าวโอ้โหดูนี่ทุกคนกูไม่ได้ทำอะไรให้น้องแม่งยิงเกินมาเลยเดี๋ยวจบตานี่กูเตะน้องสองคนออกดีกว่า
เอ้ยอะไรอ่ะมึงทำไงทำงั้นอ่ะ
น้องกูฆ่าด้วยโอ้โหเออสอนผมเล่นทีเออน้องแรกกูไม่ชุบน้องหรอกกูทิ้งน้องแล้วไปแล้ว
กูตาย
บอยกูทิ้งน้องว่ะกูไม่ชุบน้องว่ะ
เอ้ย ทำไมทำงั้นน่ะมึงทำงั้นทำไมวะน้องเสียใจหมดเลยมึงรู้ไหมน้องก็ต้องร้องไห้บ้างแน่ๆเลย เนี่ยมึงก็ฆ่าไม่ได้เนี่ยมึงไม่ชุบน้องเขาแล้วมึงก็ฆ่าไม่ได้แล้วมึงก็ตายเนี่ย
มันจะเป็นปุ่มยาทำไม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยที่ผมไม่อยากเล่นธรรมดาเพราะแบบมันเล่นง่ายเกินไปทุกคนก็ดูเอาแล้วกันเนาะ
กูบอกแล้วไม่ชุบน้องเขาเนี่ยมึงตายเลยมึงแพ้เพราะมึงเลย
โอ้ อีนี่อีผมเปียอีผมเปียตกจริงเดี๋ยวมึงโดนกูอีดอก
โดนทั้ง
อ้ายกูแตก
ศพไงทั้งศพเดี๋ยวนี้กูมีน้องเยสโตอยู่
เอ๊ะบอย
ฮะ
แต่มึงดูซ้ายมือน้องให้ดีคิวชอบแมวทำไมมันเป็นรูปไฟไฟกากบาทวะอ้าวอ๋อมาแล้วมาแล้ว
มึงตกใจหมดนึกว่าน้องหลุด
รอบนี้ผมเอา RAUG แล้วกันอักบอยใครวะอะไรมึงฮะของแพงมาได้กูเสมอ บอยต้อง airdrop สองคน
เออยิงมัน
มึงยืนเก็บ airdrop ชิวเนาะฮะ ไอ้บอยเลยฮะ
เออระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้โหแล้วกูโดนระเบิด ไอ้ มึงเอาระเบิดไปได้จังวะ
มันซื้อระเบิดเยอะจัง
ไอ้บอยมาช้าแล้ว มึงก็วิ่งสิวะ ไอ้หลบนะ
ไอ้นี่ น้องคือชอบแมวกูเด็ดไม่ดี
น้องหลุดสองรอบนะ เปลี่ยนคำพูดได้ไหมที่ของมันแรงมันนี้มันง่ายกว่าแรงอ่ะมึงรู้ไหมตอนที่อยู่ตอนนั้นมันปาระเบิดมา 4-5 ลูกอ่ะรอบนี้กูจัด AW เลยว่ะสไน
เฮ้ยมึงถ้ามึงต้องซื้อไปเดียวกูว่ากูไม่เข้าใจ
อ้าว แล้วใครจะไปรู้อะไรนี่ดิแล้วกระแดกมาเล่นปืนเดียวกูอีกนะมึงนี่ดิ
มึงอ่ะ
โอ้โหแล้วน้องหลุดมันเป็นบอทใช่ไหมเนี่ยใช่วะ ตกลงหุ้นน้องมันหลุดหรือไม่หลุดวะ
ไม่น้องหลุด
AW เข้าหัวแล้วเดี๋ยวรู้สึกว่าจะน็อกกันมั้งเห็นอะไรแล้ว ปังเรียบร้อยน็อกหนึ่งเข้าหัว 600 เข้า
สวยสามศพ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 
หัว600นะบอยต้องเข้าหัวนัดเดียวนัดเลย เข้าตัว150
เยี่ยมเลย
เข้าตัวอีก100น็อกสองก็น็อกสองครับไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ตรงหน้าตรงบ้านหน้าคือตัวสองตัวเลย
บอยกูโดนชาร์จ มึงชาร์จไปแล้วสิวะมันปาระเบิดมาอีกแล้วไอ้บอยตั้งปึ๊บ
ไอ้ที่ ชุบกู
ไอ้บอยกูโดนชาร์จ
ชุบกู ชุบกู
เข้ามา ไอ้บอยเงียบเงียบเอ้าแล้วกูจะพับตัวเองทำไม เนี่ยที่ผมไม่อยากเล่นธรรมดาเพราะแบบมันเล่นง่ายเกินไปทุกคน
หมดแต่ปั๊มยาให้ตัวเอง
ตอนแรกกูนึกว่าคนเลขสี่ชุบมึงที่ไหนได้เลขสี่มันคือปั๊มยา
มึงคิดว่ามึงเล่นบอลสไปแล้วเอ้ยน้องเก็บสองเลยน้องเอาเรื่องนี้
กูเก็บสองกูยิงน็อกไปสองสไนอ่ะ โอเคน้อง
เอามาเลยน้องนี่จัดการไม่หมดเลย
มาแล้วเอาเห็นไอ้วอตั้งไงครับเป็นพุ่มไม้ ลูกทองสองคนใครจะชนะใครจะชนะแรงแดงของผมแรงแดงของผม
เอ้ย
แรงแดงของผม
ลากหัวคมลากหัวคม
เด็กครับ1-1ไอ้บอแตกไปแล้วครับเรียบร้อยครับแรงแดงของผมโอ้โหไอ้บอตั้งมาสองอันเดียวโคตรเร็วน้องยังไงครับ
มันโถไอ้วอลมาเยอะจังวะ
นั่นแหละ
เอ้ยเก่งแล้วน้องใจไม่เป็นไรเอาไหม
เรียบร้ อยสวย 2 3แล้วครับทุกคนรอบนี้ก็ snipe มาเดิมดีว่าผมเอา snipe มาเดิมดีกว่าแต่รอบนี้ผมจะมีปืนยิงรัวได้อันหนึ่งก็คืออันนี้แล้วกัน MP5 อันนี้ผมต้องเล่น snipe ระยะไกลนะ เข้าหัวคือแบบแรงมาก600อ่ะ airdrop ตกแล้วไอ้พวกเนี้ยมันชอบไปเอา airdrop กันโอ้โหมึงล็อกกันเร็วนะ เอ้ยแล้วทำไมอ่ะกูจะเอาที่ไหนไม่รอด
ไม่ไป จีมึงคือความหวังของทีมเว้ย
เข้าหัว เข้าเข้าตัวอีก เดี๋ยวก่อน
สายตัวหนึ่ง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 สายหนึ่ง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 
รู้แล้ว ไม่ยิงไม่ออกวะ
กำแพงขาดกำแพงตายกำแพงแตก
มันมามันกดไม่ออกวะตอนนี้ผมซูมดูปืนมันยิงไม่ออกอะ
วาย damage กูน้อยสุดเลยวะ
ไอ้บอยทุกคนไอ้บอยคือมันชื่อว่าสองเล่นทีมดีโอ้โหไม่โคตรกากเลยโอ้ยเนี่ยที่ผมไม่อยากเล่นธรรมดาเพราะแบบมันเล่นง่ายเกินไปทุกคน มารอบนี้เราเป็นด่านอะไรนะแดนชำระบาปโอเคทุกคนมารอบนี้เราจะได้ดีสุดแล้วผมคิดถูกว่าที่ซื้อปืนถ้ามันซื้อมาแล้วเดี๋ยวเข้าหลังให้นะตัวเองอ้าย
คือเข้าหลังพูดแหละ
น้องยิงมันน้อง น้อง เจ้าหัวมึงไม่พูดเยอะมึงยิงกูเหรอฮะ
First blood.
เก็บไปหนึ่งต่อไปก็เก็บไปสอง เก็บไปสองยังไงต้องเอาอะไรอ่ะฮะอันนี้คืออะไรวะอ้ายตัวแล้วคืออะไรโอ้ยเมากูมันทุกคนเมากูมันอ้าวอ้าวโอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยจี๊ดจังเดียวเลยเฮ้ย
มึงอย่าบอกนะไอ้เฟกเมื่อกี้มันทำให้เมากูเร็วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนโอเค มึงยิงกูเหรอ โอ้ยผมน็อกโอ้โห ผมว่าเอฟเฟกต์เมื่อกี้มันทำให้เมาผมมันหลอน ไอ้บอยตัวนี้มัน low มากเลยนะผมเนี่ยทุกคนยิงมันไอ้ตัวนี้พุ่มไม้เนี่ยพุ่มไม้
อะไรตุนกู
มึงจะแพ้ตัวเดียวนะแพ้ตัวเดียวผมล้มเกมใหม่กันสองคนเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะพูดอะไรน้องน้องใต้พี่เสียใจเลยน้องใต้กับกูนี่จะร้องไห้แล้วน้ำตาไหลแล้ว
ไม่ กูหมายถึงมึงกูไม่ได้หมายถึงน้องรอบนี้ผมเป็นปืนอันนี้แล้วกันผมไม่เคยเล่นปืนนี้มาก่อนนะผมบอกไว้ก่อนนะ ฮะ
ไปไหนไปไหน
ลูกซองเหรออ้าวมันก็ลูกซองกูไม่รู้
ว้ายโหเท
แล้วกูไม่ถนัดลูกซองกูนึกว่าปืนกลไอชิบหายอ้ายถ้าผมว่าไม่ผมตายแน่เลยอะผมเป็นคนที่แบบชอบเล่นชาร์จอะได้มาเราลงชาร์จทุกคนเดี๋ยวทุกคน
เอาลูกซองลูกซองชามันลูกซองชามันลูกซองชามัน
เดี๋ยวมาดูผลของการชาร์จแล้วเป็นยังไงชาร์จก็ต้องเต็มร้อยอ้าวหาย
เอาหายไปแล้ว
เอ้า ไม่ใช่อยู่ตรงนี้เหรอวะ ว้ายนี่ไงมึงอะไรมึงอะ
Double kill.
เนี่ยที่ผมไม่อยากเล่นธรรมดาเพราะแบบมันเล่นง่ายเกินไปทุกคน
เป็นคนชอบชาร์จนะเข้าใจชาร์จไปตายไง
ไหนน้องบอกน้องจะแบกอะน้อง
เฮ้ยกลัวน้องได้สกอร์ดีมึงแล้ว
เสียงแล้ววะ
ระเบิดไงระเบิด
นี่ขนาดธรรมดายังขนาดนี้ถ้าเราไม่เล่นแรงเราไม่หนักกว่านี้เหรอวะบอย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอเค
น้องสอง
กำลังไป
First blood.
แต่คนที่มันผมทองอะมันโหดอะ
โอ้ ยโอ้ยมาช่วยกูหน่อยไม่ใช่ใครี่ช่วยจัดไปสองแล้วนะประเด็นคือกูเก็บไปสอง
เน ย ไอคนนี้แหละ ไอคนนี้แหละที่พูดถึงมันออกจากบ้านไปยังออกจากบ้านไปยัง
ฮะ เอาละหนึ่งละหนึ่งมันออฟมันออฟไอ้ตัวนี้ AWP AWP
ไหนวะแล้วคนที่ข้ามอยู่ไหนอะ
ข้างบนบนบ้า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 นมันตายแล้วคนที่ฆ่ากูอะ
เอาได้เห็นแล้ว
ไอ้บอยไอ้บอยไหม
ไม่มี อ้าว โอ้โหโอเคโอ้ย
เรียกกูว่า ผมเปิดโนหนึ่ง
ชุบไม่ได้แล้วโทษทีตาที่แล้วเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยไอ้เบิร์ดที่มันปาลูอารอบนี้กูซื้อระเบิดไปเลย2ลูกแม่งมันปากันมา 4-5 ลูกคิดเอาทุกคนอ้าวแล้วใคร drop P60 ผมเนี่ยอันนี้คือเขาซื้อให้ผมเหรอแล้วเขา drop ผิด
น้องดอกให้น้องดอกให้น้องเป็นคนดี
เอาไหม เอาก็ได้วะ แต่ P60นี่คือระยะไกลไม่ work นะเนี่ยเห็นไหม ไม่ค่อย work เลยโอ้โหเริ่มมามึงจะน็อกให้เหรอกูเดี๋ยวก่อนไอวอตั้งครับผมลงมาโชว์บ๊อบไอวอตั้งแล้วก็ยิงปั๊บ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 แล้วก็น็อกหนึ่งสวยงามสวย
มาถึงทีมเราน็อกเหรอ
ออกมาดิเก่งจริงออกมา ไหนต่อให้เลยเพราะกูมี2คนกูไม่กลัวหรอก มันออกไปมันไปแล้วยังวะ
อย่าบ้าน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 
บอยเดี๋ยวกูมาเลยเข้าไปบอยกูมาเลยเข้าไปแล้วบอย
มาทำไมล่ะกูช้าดู โอ้โหตรงกูสองตัวตรงกูสองตัว ปาฆ่าเพื่อนตัวเองจะคิดดู
ก็กูปาฆ่ามึงไง ไอ้ผมเกลียดไอ้หัว
นี่แหละฆ่ามึงไงล่ะฆ่ามึง
ผมเกลียดไอ้หัวทองไอ้ชุดชมพูนี่มากเลยมันโหดจริงๆนะเว้ยโอ้โห
มึงพูดดูถูกเสียกูได้ไงวะ
มารอบนี้ AN94 บ้างบอยหน้าบอยตรงนี้ไอ้บอยไอ้คนเนี้ยเอาให้ได้นะ
ไอ้คนถอดเสื้อแกตายแล้ว
บอยข้างหน้าเราอะโอ้โหเมีย
คำนี้คำนี้คำนี้
บอยกูน็อกอยู่บอย เมียไอ้บอยไหมมึงปรับเลยมึงทำอะไรมึงเลือดมึงเต็ม
ไม่มี
โอ้
กูไม่ได้ปั๊มเลือดกูก้มไม่เฉยมันหัวให้หอพองยิงไง
แล้วมึงก้มทำไมอ๋อตรงนี้มันเดินตั้งสูงระเบิดระเบิด ไม่หลบระเบิดนะบอย
กูล้ม
เอา
ถ้าน้องดูคลิปนี้อยู่พี่เชื่อมั่นในตัวน้องพี่รู้แค่นี้
อ๋อคนนี้ไม่โหดเท่าไหร่หรือเปล่า
น้องกูเก่งไงเนี่ยน้องกู
นั่นแหละ
my brother มี
มา 3-2 แล้วมาบอยรอบนี้กูว่าเราเล่นกัน safe safe ดีกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปชาร์จมันใกล้มาก
กูว่ามึงกับกูไม่ได้ชาร์จนะ
<laughs> รอบนี้ผมจะพยายามแบบไกลๆไม่เข้าใกล้มากถ้ามึงเข้าไอ้แก กูบอกว่าอย่าเข้าใกล้กูปาระเบิดแม่งเลย ไอ้กูบอกว่าอย่าเข้าใกล้พวกมึงเข้าไปชาร์จเลยนะ มึงก็แพ้กันสิครับทุกคน โอ้โห นี่ไงกูบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้ไม่เข้าไปแค่2คน ไอ้บ้า
Double kill.
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม โอ้โห ยังไงครับ
Double kill.
ไอ้บอยมันไม่คุยเกลียวเองนะ
สกาวผม เอาแล้วแล้วอีพวกแล้วโหล
รอบตัดสินกันทุกคน
กูแค่ตานั้นน่ะกูโยนเกมเพื่อให้มึงได้ฉายแสงจริงอ่ะมา
แหม
วัน
มารอบนี้ทอมสันทุกคนจะรอดเลยวะเนี่ยรอบนี้มึงอย่าเข้าใกล้นะถ้ามึงเข้าใกล้นะไอ้เกตเดี๋ยวมึงจะโดนกู
เรื่องกูเรื่องกู
อย่า แต่ว่าทอมสันแม่งไม่มีปืนซูมเพราะมันใส่ scope ไปให้ทุกคนกูก็ลืม อ่ะระยะไกลเราจะได้อยู่แหละ safe safe มาทุกคนยืนอย่างนั้นแหละมาผมว่ายืนอยู่บ้านเรานี่แหละ แต่
เฮ้ยมึงจะ save ไปเปล่าวะนั่นน่ะเพื่อนเราเข้าแล้วเนี่ยมึงจะไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ
เขาเข้าไปโอ้โหถ้าน้องมันจะเข้าไปเอ้ยบอยข้างหน้าเรา อันนี้ว่าตัดสินแล้วนะเจอย่าลืมนะ
หลังกูหลังกูมึงช่วยกูดิอ้อมึงทำอะไรไอ้ที
แล้วมึงจะเดินเข้าไปทำพี่อะไรครับคุณพี่
ไอ้วอวางดิโอ้ทำอะไร
อ่ะ วางกูวางไอ้โบ
โอ้ จะทำยา
ก็กูวางไอ้โบให้แล้วกูผิดตรงไหนอ่ะ
วางตรงไหน
โอ้โห
ระเบิดเต็มเลย
มันปาระเบิดไปอีกแล้ว ว้ายหลังเข้า มึงแพ้ไหมแพ้ไปเลย กูบอกเซแม่งเดินเข้าไปในโกดังเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนว่าใครกากสุด ไอ้บอย
วาย
damage น้อยสุด
วาย damage มึงกูน้อยอยู่แต่กูได้ตั้ง3ตัวดิวายได้แค่1ตัว วาย
โอเคทุกคนงั้นสำหรับ Free Fire ก็พอไปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเรื่องนี้สอนให้ดูว่าไม่โหดอย่ากระแดะไปกด rank ขนาดธรรมดายังไม่ไหวใช่ไหมตัวเอง
มาถึงมึงอะ
มึงอะไร
ก็ถ้าคลิปนี้นะผมก็ชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายเนี่ยที่ผมไม่อยากเล่นธรรมดาเพราะแบบมันเล่นง่ายเกินไปทุกคน